กลับมาพบกันต่อนะครับกับอดิศรแฟมิลี่ครับ เอฟ ซี ตอนนี้ กำลังทยอยทำ ภารกิจนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นไปสวดมนต์นะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนแผนนิดนึงเอา ข้าวไปสีก่อนนะ เอฟ ซี ไปหากุญแจรถมา เดี๋ยวเอาข้าวไปสีก่อน แต่ก่อนจะไปสีก็คือเราต้องเช็คดูไข่ตุนครับ ต้องเช็คดูไข่ตุนกลัวไข่ตุนเข้าล้อรถฮะ เอ้ย เออ อยู่นี่นะ โอเคนะ ห้ามออกมาเด้อ ได้ไหม มาลักลี่นอนอยู่ตรงนี้ อืม เฮ้ย สี ไอ้ไข่ตุนมานอนอยู่นี่ครับ กำลังอ้วน อ่ะ โอเค เดี๋ยวออกมานะ เดี๋ยวพ่อสตาร์ทรถก่อน เอาข้าวไปสีก่อน รีบกลับมาสวดมนต์ครับ เมื่อคืนเหนื่อยมากครับ หลับ ครับ เกือบหลับกลางอากาศเลยฮะ เนี่ยตัวนี้ เริ่มจะเต็มตัวละ ต้องระวังไข่นุ้ยครับคราวนี้นะครับ นอกจากไข่ตุนแล้วมีไข่นุ้ยนะ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ บางทีแบบสตาร์ทรถแล้วออกตัวเลยไม่ได้นะครับ เคยมาแล้วแบบ เหมือนเขาแบบ โอเอโอเอกับเราเหมือนแบบอยากนอนขวางแบบยังไม่อยากให้พ่อกับแม่ไปทำงานอะไรประมาณเนี้ยแต่โอโอเอแล้วก็จะนอนขวางล้อรถครับ เกือบเคยเกือบเหยียบมาหลายรอบแล้วนะครับไข่นุ้ยนะจนได้ถอยรถนะครับ กิ่งไม้เริ่มเยอะครับ ต้องได้ตัดออก กิ่งไม้ลงมา จะขูดรถ ต้องได้เอา อันนั้นมาตัดออกนิดนึงครับ เพราะว่าบางทีเราสั่งน้ำให้เอาน้ำมาสั่งเอามาส่งอยู่หลังบ้านอ่ะ มันแคบนะครับเพราะว่ากิ่งกอไผ่ลงมาทับนะครับ เดี๋ยวไปขน ข้าวครับ เราจะทำการขนข้าวไป เอาไปส่งที่วัดแล้วก็เลยเอาไปสีนะครับ จะไปส่งที่วัดแล้วก็เลยเอาไปสีเลย ขาตั้งกล้องเราอยู่ไหน เอาขาตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ที่หมีด้วย ไม่ต้องเลย หมีนะ เดี๋ยวเอาข้าวขึ้นรถก่อนนะครับ นี่เอาไปส่งวัด เคลียร์ขึ้นรถเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปส่งที่วัด แล้วก็ไปสีด้วยนะครับ ร้อนแต่เช้า ร้อน จากการทำงานของเรานี่แหละ มันกระแทกอันนี้ตกเลย ไปส่ง อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับผม ยกลง ไว้ที่แคร่นะครับของวัดนะฮะเมื่อเช้าพระ อาจารย์เพิ่นไปบิณฑบาตนะ แอดก็บอกไปแล้วนะบอกแล้วว่าจะเอา ข้าวมาเอาไว้ให้เพื่อนเกลือ อ่าเกลือก็ภาษาอีสานเนาะก็คือให้อาหารสัตว์นั่นเองนะครับ เอฟ ซี ก็บอกไว้ในแคร่นะฮะ ที่สำนักสงฆ์ใกล้บ้านแอดอดิศรนะ ข้าวสามกระสอบนะ เดี๋ยวเอาข้าวใหม่ไปสีครับ <coughs> ข้าวที่ยัง ไม่ทันได้กระเทาะเปลือกครับเดี๋ยวเอาไปสีสองกระสอบนะฮะ นี่ก็บรรยากาศที่สำนักสงฆ์นะครับ ก็ เดี๋ยวเลยไปโรงสีครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวแอดเอาข้าวอีกสองกระสอบไป ที่โรงสี ไปสีข้าวกัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ